สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ขณะนี้เป็นเวลา สิบสามนาฬิกา ห้านาทีนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก อยากให้ทุกท่านได้เห็นบรรยากาศในสวน สภาพอากาศตอนนี้นะครับ <laughs> ร้อน ร้อนจริงๆต้นยางกำลังจะผลัดใบนะครับ คงจะใช้เวลาอีกประมาณสองอาทิตย์ก็น่าจะร่วงหมดละ หลังจากนั้นก็จะมีใบอ่อนๆแบบนี้ขึ้นมาแทนที่ คงจะกรีดได้อีกไม่นานนะครับ คงแล้วก็ต้องพักต้นยาง ใช้เวลาพักก็คงประมาณสักสองเดือนแล้วค่อยเปิดกรีดใหม่นะครับ ร้อนมาก เดินกลับดีกว่าไม่มีลมพัดเลย ถ้ามีลมพัดก็ทุกท่านจะได้เห็นใบยางที่ร่วงก็สวยงามดี เอามาแล้วครับลม ดูซิว่าจะมีใบร่วงลงมาบ้างไหมนะครับ จะเห็นว่าต้นไหวอยู่นะครับ เริ่มร่วงมาละแค่นี้แหละครับ ร้อนละ สวัสดีนะครับ